สวัสดีค่ะ วันนี้มากับ KJ ไปส่งโรงเรียน KJ เป็นวัน
สอบ
สอบวันสุดท้ายใช่ไหมไหนเล่าซิว่าเป็นไงบ้างวันนี้ต้องทำอะไรบ้างลูก
ไม่สอบวันสุดท้ายจริงพรุ่งนี้แต่ว่าไม่มีสอบแล้ว
เอ้ยอ๋อพรุ่งนี้วันไปเรียนวันสุดท้ายเหรอลูก
อือหือ
อ๋อไม้สอบยังไงนะอธิบายการสอบของที่นี่สิลูก สอบวันละกี่วิชาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอ่ะ
สอง เวลาสอบมันก็จะมีfinals week แล้วก็ มันเป็นแบบ5 วันแล้วก็วันละสองวิชา
อืม อ๋อ <coughs> สอบ5 วันวันละสองวิชา แล้วปิงสอบกี่รอบลูก
สองรอบ
ปิงสอบสองรอบเองแต่เวลาเรียนก็ต้องสอบด้วยเนาะ
อือหือ ไม่สอบแบบเป็น finals แบบสอบแบบ midterm อะสองรอบแต่ว่า
อือฮะ อ๋อ
แบบมันสอบไปเรื่อยๆแบบเป็น
สอบไปเรื่อยๆเออ
ถ้าเป็นแบบย่อยๆอะสอบไปเรื่อย
เออ สอบไปเรื่อยๆเรียนไปสอบไปหูลงคะแนนเลยโป๊ะเล่มทุกเป๊ะ
ๆอือหือ แบบทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แบบสองสามวันครั้ง
อ๋อ เออ เก็บคะแนนไปเลย เวลาสอบก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเนาะ
อืม
แต่ถ้าเมืองไทยนี่เวลาสอบนี่จะขมักเขม้นแบบว่า
อืม ไม่คนอื่นซีเรียสแต่หนูไม่ซีเรียส
เออเรียนได้เกรดเท่าไหร่ตอบ
3.5
โอ้เก่งมากเลย แล้วปีนี้ KJ ก็อยู่เกรด11
แต่เทอมนี้แต่เทอมนี้มันตกลงมาหน่อย
อ้าว แล้วนักเรียนไปไหนหมดเนี่ยเอากลับไปฝั่งนู้นดีกว่าเข้าไปกันหมดแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กับ KJ ต่อ
ประตูปิดยังอ๋อยังไม่ปิด
ไอ้แน่ใจนะงั้นวิ่งตับแลบไปนะ
บาย
ถอดกลางสี่แยกไฟแดงมาตำรวจจะด่าไม่ได้ bye ลูกจุ๊บจุ๊บ
บาย
good luck ลูก
อืม
Show in the picture.
Bye.
Hi Hi friend in Thailand ไปไหนลูก ไป
Graduation.
แล้วก็นั่นเดี๋ยวจะให้ดูธัญญามาส่ง KJ กับคาริชมา
All those quiet people.
วันนี้วันจบการศึกษานะคะ คนเต็มเลยแต่งตัวสวย KJ กับคาริชมามาร้องเพลง
Oh, that guy's Thai, dude.
ไทย
Yeah.
Thank you, bye, have fun.
Bye.
Bye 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 ไปแอบสอดส่องดูดีกว่า Bye คาริชมา
Bye.
Sleep at my house, right, tonight? No.
Tomorrow.
อ๋อโอเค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 
Thank you.
ถ่ายหน่อย วันนี้เป็นวันจบการศึกษาของเด็กไฮสคูลนะคะ เป็น ชุดดำๆเห็นไหมคือ KJ ก็ เป็นนักร้องประสานเสียงนะ ของโรงเรียนก็จะต้อง เดี๋ยวธัญญา ถ่ายรูปดีกว่า เอาสักนิดเอาสักนิดเอาสักหน่อยคุณผู้ชม เอาตรงไหนดีมุมไหนดีเนี่ย ไปแอบสอดส่องถ่ายรูปก่อน วันจบการศึกษาวันปิดภาคเรียนนะคะค่ะธัญญาอยู่ตรงหน้าโรงเรียนไฮสคูลของ KJ นะเขามีวันจบการศึกษา เดินมาถ่ายรูปคุณผู้ชมดูเขาขายของกันนะ ขายดอกไม้
Flower, man.
Hi, how much?
The $5 and $10. Flower 5 and 10.
อ๋อโอเค ตื่นบอกเขาบอกไม่ได้เอาตังค์มา จริง ๆ ไม่ใช่ไม่จะซื้อหรอกแต่ว่าเพราะธัญญาไม่ได้รู้จักใครใช่ไหมคะแต่ธัญญาจะมาถ่ายให้ดูว่าเขาขายดอกไม้กันแบบนี้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ เดินไปกับธัญญานี่เขาก็มาวางขายตอนนี้ยังน้อยนะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวจะเต็มถนนไปหมดเลย แล้วก็มีข้างหน้านู้นอีก มีข้างหน้านู้นด้วยค่ะคุณผู้ชม ครอบครัวก็จะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ เดี๋ยวปีหน้า KJ ถึงจะจบค่ะคุณผู้ชมจะเห็นชัด ด้านซ้ายด้านขวาก็ขายของกันนะคุณผู้ชมเข้าของขายนี่คุณผู้ชมดู อย่างนี้ที่จะบอกว่าวันสุดท้ายเนี่ยของจบภาคเรียนใช่ไหมคะก็เหมือนกับเป็นงานเลี้ยงฉลองนะคะแล้วก็เขาก็จะให้ผู้ปกครองไปน่าจะเข้าได้ประมาณสัก ครอบครัวละ4 หรือ 5 คนเขาจะจำกัดจำนวนนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเข้าได้หมดดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่าให้ดูดีกว่า อันนี้คือผู้ปกครองเข้าคิวรอนะที่สนามเขาจะจัดที่สนามฟุตบอลนะคุณผู้ชม นี่ TikTok เลย แต่อยากขับพาคุณผู้ชมดูเรื่อยๆเห็นไหม อันนี้เชียร์ลีดเดอร์ อุ้ย ถึงด้านหลบก่อน เห็นไหมผู้ปกครองเข้าคิวยาวมากนี่ ญาติพี่น้องของคนจบ ไฮสคูล ญาติก็ถือการ์ดถ่ายนัด จอดไว้กันดีกว่ายังไม่ขับ เป็นครอบครัวนะร่วมแสดงความยินดีค่ะคุณผู้ชม ไปก่อนเดี๋ยวตำรวจมาซิลธัญญา ประตูไหนใครมาเข้าคิวเป็นคนแรกนะเดี๋ยวไว้งาน KJ ธัญญาจะมาเข้าคิวหน้าประตูเป็นคนแรกเลยเข้าไปถึงคนแรก ปีหน้าก็ถึงตา KJ ละธัญญาขอขยับไปหน่อยเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้ดูบ้าง KJ เกรด11 ปีหน้าก็เกรด12 ก็จะต้องจบเหมือนกันธัญญาก็รู้สึกดีใจเวลาผ่านไปเร็วนะคะ4 ปีในไฮสคูลเนี่ยไวมากๆเลย ธัญญาเห็นแล้วธัญญาเป็นคน ขี้ซาบซึ้งขี้ใจอ่อนนะคะเป็นคนที่ sensitive เนาะ นี่เดี๋ยวไปดูเขากันดีกว่าเลี้ยวขวานี่ก็คือจุดที่เปิดประตูให้เข้าธัญญาแอบถ่าย คนมายืนรอกันเนี่ยค่ะคิวแรกๆก็ตรงนี้คนเข้าแถวรอบโรงเรียนเลยจริงๆโรงเรียนจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กว้างมากอะถนนหนึ่งอะใหญ่มากๆแล้วเชื่อไหมว่าทุกมุมของโรงเรียนเนี่ยประตูทางที่สนามฟุตบอลเนี่ยนะคะ จะเปิดให้คนเข้าใช่ไหม เดี๋ยวธัญญาต้องคอยระวังนิดนึงแล้วคนก็เข้าแถวยาวกัน เข้าแถวยาวกันมากเลยคุณผู้ชมค่ะยาวเรียกว่าจะแบบไปจดมุมของโรงเรียนของอีประตูเลยค่ะอุ้ยถ่ายไปขับรถระวังไปด้วยนี่อันตรายนะคุณผู้ชมเพราะธัญญาจะต้องคอยมองคนข้ามถนนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูวิวรอบโรงเรียนกันแล้วกันนะคะนี่ทุกประตู อ๋อนี่นักเรียนเข้า ต้องคอยมองเด็กที่จะข้ามถ่ายรูป ตอนนี้นักเรียนก็เข้าไปในโรงเรียนกันหมดแล้วคุณผู้ชม จะเป็นแต่ผู้ปกครองที่ว่าจะตามไปทีหลังเพราะนักเรียนจะเข้าไปข้างในกันหมด นะคะ ธัญญาคิดว่าธัญญาจากลาโอ้โหคนนี้ ไปด้วยการ ภาพบรรยากาศของคนเข้าแถวนะคะในวันจบการศึกษา